คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปิด Gacha ใหม่ครับ KOF rerun นะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คิดอยู่นานนะว่าจะเปิดเท่าไหร่ก่อนดีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเกมที่ผมเล่นนะครับมันค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นงบที่ผมจะแบ่งเติมให้แต่ละเกมเนี่ยต้องบอกว่าผมต้องแบ่งให้ดีนะ ดังนั้นนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจจะมาเปิดก่อนนะครับ 900 เพชรแล้วกันครับ เหตุผลที่ผมเปิด 900 เพชรนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับมันจะมี login รายวันอยู่นะเพื่อนๆที่มันจะแจกตั๋ว KOF นะครับให้วันละใบด้วยนะ ผมก็อยากจะให้มันคุ้มๆนะครับไม่อยากเปิดแล้วให้มันเหลือเศษนะ ก็เดี๋ยวผมเปิดทิ้งไว้ 900 ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมค่อยดูอีกทีนะครับว่าจะเปิดต่อให้ครบ 1,200 หรือว่าจะเปิดให้เป็น 1,800 นะครับแน่นอนสำหรับผู้ช่วยในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นพี่เคียวของเรานะครับ ก็นี่เลยครับตู้ที่เราจะเปิดนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดแต่เพชรนะสำหรับอัตราการออกนะครับ โอกาสออก SSR นะครับตั้งต้นอยู่ที่ 3% นะ ตัวละครเพิ่ม rate pick up นะครับจะมีเทอร์รี่โบกานะครับกับยางามิอีโอรีนะครับตัวละ 0.5 ส่วนตัวละครอื่นในตู้เนี่ยไม่เพิ่ม rate นะครับอยู่ที่ 0.1429% นะ โอเค ก็สำหรับตัวละครเก่านะครับ รู้สึกว่าตอน collabo รอบที่แล้วเนี่ยผมมีตันแค่ตัวเดียวนะ ตัวเคียวนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยไม่ตันสักตัวนะ ก็เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้เนี่ยจะได้ตันเลยหรือเปล่านะครับ และตัวละครที่ผมอยากได้นะครับ ถ้าให้เลือกระหว่าง 2 ตัวนี้เนี่ยแน่นอนผมเลือกเทอร์รี่โบกาดก่อนนะยางามิอิโอริเนี่ยไม้ตายเขา ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพื่อนๆมันเป็นโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็ลดเกรดไม้ตาย 3 จุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นท่า debuff ซะมากกว่านะ แต่ว่าของเทอร์รี่เนี่ยมันเป็นท่าไม้ตายที่ค่อนข้างหวังผลได้นะครับ
またお前か。
นี่นะ
どこまでついてくる気だ？
Power Gazer นะครับโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับพร้อมกับเอฟเฟกต์กระหน่ำที่จะสร้าง damage เพิ่มเท่ากับอัตราทนทานของศัตรูนะ ซึ่งเอฟเฟกต์กระหน่ำนะครับทุกคนน่าจะรู้ถึงความแรงของมันอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นท่านี้นะครับถ้าจะหวัง kill เนี่ยยังไงก็ต้องเลเวลให้สูงครับ ก็ก่อนที่ผมจะมาเปิด 7 บาปนะครับ ต้องบอกว่าผมก็เกลือ เกมสลามไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเหลือ 7 บาปกับโคโนซึบะนะครับ มาเดี๋ยวเราลุยเลยดีกว่า 3 2 1 ไปครับ โอเคครับ รอบแรกของเรา มาไหมโอ้โห ขอประเดิม รอบแรกแบบเจ๋งๆหน่อยดิ โอ้โห เจ๋งมากครับ เรียบร้อยครับ แต่สีทองนี้ก็ต้องบอกว่าดีนะ rate ทองนี่ดีจัดครับ ไป ครั้งที่2ครับ มา ได้ไหมได้ไหมแปลงร่างขั้นแรก ส่วนที่ โอเค ไปต่อครับครั้งที่3ครับ ถ้าไม่ยอมแพ้มันต้องมาเพื่อนๆฮึบฮอกจัง ได้ไหมเนี่ย ท้องฟ้าทำไมมันมืดครึ้มซะเหลือเกินวันนี้ โอเคครับ3ทีซ้อนนี่ไม่ใช่ละ <laughs> เดี๋ยวผมย้อนกลับหน้าแรกแป๊บนึงนะโอเคเดี๋ยวสลับตัวหน่อยครับเอาเทอรี่ออกมานะมา
またお前か。どこまでついてくる気だ？
ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยว4ทีจะไม่ออกเลยเหรอ โอเค อันนี้ค่อยได้ลุ้นครับมา สีฟ้านะครับทะลวงไป โอเคเรียบร้อยจ้า โอ้โหเดี๋ยววันนี้เกลือจัดเพื่อนๆ3ทีนี่ไม่มีอะไรเลยนะมาครับ เดี๋ยว โอ้โหบอกเลยอันนี้หนักครับอันนี้หนัก หนัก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  อย่างน้อยนะครับถ้ามันจะแบบเกลือขนาดนี้แล้วนะช่วย <laughs> เวลาออกมาเนี่ยอย่าหลุด rate ด้วยนะ โอ้โห rate 3% ครับ rate 3% มันหนักอย่างนี้นี่เองนะ สีแดง ได้ไหม โอเคครับได้โปรด ได้โปรดเทอรี่โบกาเทอรี่โบกา มาให้อุ่นใจก่อนครับตัวแรกมาที่ เทอรี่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  0.5 นะครับ 0.5 2 ตัวรวมเป็น 1% ได้ไหมได้ไหม เทอรี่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  เทอรี่มาทีโอเคตัวเดียวครับแต่ทองเยอะจัดนะ เดรฟอร์ครับ บอกแล้วนะ อย่าหลุด rate นะได้โปรดทวิโก้ ลุงเคนนะครับและเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอายัง โอเคโดเกตครับ3 2 1ฮึบ ขอร้องละเทอรี่
本物の炎を見せてやる。
โอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้ผมกำลังจะเย่แล้วเพื่อนๆ แล้วที่ผมบอกไปนะคือ KOF นะครับ ทุกตัวเนี่ยผมยังไม่ตันครับตันตัวเดียวคือเคียวนะ โอ้โหเรียบร้อยครับตัวแรกนะครับอันนี้นี่ปวดหัวเลยครับไปต่อครับ โอ้โหตัวอะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่เคียวนะ อันนี้สกิปแดงครับน่าจะมีหวังอยู่มั้ง โอเคไม่มีครับ มาทีเถอะ อย่าเกลือเยอะ ได้ไหม โอ้ผมรู้แล้วว่าวันนี้เนี่ยเกมไหนน่าจะหนักสุดนะครับ <laughs> น่าจะ หวยลงที่7บาทของผมแน่เลย ฟาดไป ชนะให้หน่อย โอเค เรียบร้อยครับสีทองนะ skip แดง ชนะที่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 ชนะ โอเคครับ ตัวที่2ครับมา ได้โปรด ได้โปรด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  ขอเหอะเทอรี่ครับอย่างน้อย1ตัวให้อุ่นใจมาก่อนนะ ฟาดไป โอเคเสมอครับ ลุงที่ไม่อยากลุ้นโอเค มาครับ1ตัวนะลุง Elizabeth จัง จูโดนะครับ เอาจริงพวก3ดาวเนี่ยผมก็อยากให้เขาเพิ่มมาบ้างเหมือนกันนะ <laughs> มีแต่ตัวเก่าๆนะครับ3ดาวตอนนี้นี่แบบเอาทำอะไรไม่ได้แล้วอะมา เทียนเน่ครับน่าจะใกล้แล้วนะทริโก้ ฮึบเทอรี่โบกัส ไอ โอเคครับ เทอรี่โบกัสเกตโตเย้ โอเค อย่างน้อยตัวแรกนะครับเราได้มาแล้วนะไม่หลุดเลนครับ โอ้โหอย่างเท่ครับพี่เทอรี่ นี่ตัวใหม่ได้นะครับเราก็ได้ค่า GP นะอันนี้จะเป็น ค่าที่เอาไว้ใช้อัพ stat ใน content ใหม่นะครับอันนี้7กลุ่มดาวอะไรนี่แหละมาเดี๋ยวเราลุยต่อเลยครับฮึบ skip แดงแล้วครับได้ไหมได้ไหม อันนี้มาครึ่งทางของการันตีแรกแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรเพื่อนๆเรามาลุ้นอันนี้ดีกว่าไอ้การันตีตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าตั้งแต่เล่นมานะครับ ผมเปิดได้ตัว pick up น้อยโคตรๆนะไอ้การันตีตรงนี้เนี่ย โอกาสเท่าไหร่อ่ะตัวที่ผมอยากได้นะรวมแล้ว 33% นะครับกับ ตัวเก่าที่ยังไม่ตันนะอีกตัวละประมาณ 4.8 ใช่ไหม3ตัวนะครับ12 14ประมาณเกือบ 50% นะเดี๋ยวมาดูกันว่าดวงผมเนี่ยมันจะสุดยอดหรือเปล่านะ3 2 1ฮึบ นั่นไงครับ <laughs> เรียบร้อยครับโอ้โหหวยลงแบบอีก 50% ที่ไม่อยากได้นะ โอ้โห คิงเขียวครับยุคนี้ใครเขาใช้กันแล้วคิงเขียวไม่มี โอเค โอ้โหเอาจริงเคาน์เตอร์แบบนี้มันต้องเทอรี่เปล่าอ่ะใช่ปะ การที่จะเคาน์เตอร์ได้นะครับมันต้องมีท่าตั้งท่านะ เทอรี่โบกาเทอรี่โบกา ขออีกครับขออีก เอามา ulti เพิ่มนะครับ หรือเอา อีโอริมาก่อนก็ได้นะให้มันครบก่อนครับเซตนี้โอ้โหตัวสุดท้ายเลยครับมา ตัวที่9นะครับ นักโทษบันตัวที่10แล้วก็เทอรี่โบกาด เฮ้ย โอเค เยี่ยมครับตัวที่2นะ โอเคตัวที่เราเปิดได้นะครับตอนนี้ทั้ง3ตัวเนี่ยยังอยู่ใน KOF นะไปต่อเลยครับแบบนี้ หอกจังนะครับหอกจัง ขอพี่เทอรี่อีกขอพี่เทอรี่อีก สวนไหมไม่สวนครับกระเด็นไปไกลมาก skip แดงได้ไหม เอาจริงวันนี้เนี่ยผมก็อยากเห็น ฉาก Lostvayne นะครับ หนึ่งรอบนะ <laughs> โอเค เอาจริงวันนี้เราได้ตั้งเขาเรียกไม่ใช่ตั้งท่าเราได้แบบเคาน์เตอร์เยอะมากนะ อยากเห็น Lostvayne สักรอบนะครับกับเห็นป่าสักรอบนะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับมา โอ้โหสีทองอีกแล้วเทอรี่นะเทอรี่เอาให้ตันไปทีละตัวเลยครับ หรือว่าถ้ามันจะล้นเนี่ยก็ให้มันล้นไปเลยนะเทอรี่เนี่ย <laughs> ให้มันออกมาก่อนครับ ตัวที่7นะครับน่าจะแถวๆนี้นะผมว่าจูโดครับเทอรี่และเทอรี่เอายังไม่ใช่ โอเคเรนเจอร์เฮาเซอร์ และเทอรี่ ไม่ใช่อีกแล้วเดี๋ยวน้องเดียนเน่นะครับตัวต่อไปแน่นอนเพื่อนเทอรี่มา
勝者はすでに決まっています。
โอ้โหป่าเขียวครับ ตอนตู้ป่ามานี่ได้นี่โคตรดีใจนะ <laughs> แต่ตอนนี้นี่แบบอย่ามาที เคาน์เตอร์ไปเคาน์เตอร์ไปหน่อยพี่ดัต โอเคสำหรับเกม7บาปเนี่ยผมอยากให้มันเปลี่ยนแอนิเมชันตอนเปิดตัวเหมือนกันนะ คือแบบเห็นภาพนี้จนเบื่อแล้วนะครับอยากให้แบบมีอะไรใหม่ๆบ้างนะมา แต่น่าจะเป็นไปไม่ได้ครับ ดังนั้นขอลุงที โอเค ออกจังมาด้วยครับรอบนี้ ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวเอาจริงวันนี้เคาน์เตอร์เยอะมาก เคาน์เตอร์แบบนี้บอกแล้วเทอรี่มา ขอหน่อยเถอะเทอรี่ครับ โหถ้าเกิดได้เทอรี่แบบ ulti 5 D6 เนี่ยบอกเลยโคตรฟินนะ โคตรฟินครับ โอเคตัวแรก ก็เทอรี่มา เดี๋ยวครับ โอเคพี่เคียวตัวที่2นะ เรียบร้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเคียวเนี่ยเราได้เปลี่ยนนะครับ <laughs> เก็บ3เศษแล้วก็ไปแลกตัวอื่นแน่นอนนะมา ตอนนี้ก็อย่างน้อยถ้าเคียวจะมานะครับขออีกตัว <laughs> ถ้าเคียวจะมาเนี่ยขออีกตัวหนึ่งเราก็ไม่ต้องมาอีกแล้วนะได้โปรด ให้ตัวอื่นมาบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวันที่ผมแบบลุ้น Gacha เหนื่อยแน่นอนเพื่อน คือมันแบบ3เกมพร้อมกันนะ โอ้โหไม่เคยเจอครับ Update 3เกม Gacha ตู้ใหม่พร้อมกันวันเดียว ว่า เทอรี่หรือเคียวก็ได้ครับตอนเนี้ย ไอ้2ตัว2ตัวครับโอ้โหไม่เห็นนานมาก2ตัวทวิโก้ ไวไฮนะครับ วิเวียน ตัวต่อไป โอ้โหลุงเกลือลุงเกลือ <laughs> ไม่อยากเห็นหน้าลุงเกลือเลย โอ้โหลุงเกลือมานี่จบปะเนี่ยมา นั่นครับเรียบร้อยไปหนึ่ง โดน่านะครับโอ้โห ถ้าเอาเป็นซีเกิดนี่ยังดีสักกว่านะอุ้ย โหน้องมามัส เดี๋ยวอุ้ย <laughs> ไม่ได้พูดนานนะครับน้องมามัสเนี่ยมา เดี๋ยวพี่เกลือจะมาขัดหน้าตอนก่อนที่ลุงจะมาทุกรอบไม่ได้นะ โอเค เรียบร้อยเทอรี่ตัวที่3ครับ เฮ้ยเอาจริง7บาทนี้ไม่แย่นะวันนี้แบบนี้ ไปต่อเลยครับฮึบเคาน์เตอร์ไป วันนี้นี่รู้สึกว่าเคาน์เตอร์ดีครับเคาน์เตอร์ที่ โอเค ออกจากอีกแล้วได้ไหมได้ไหม สวนที่สวนที่ สวนเลย โอเค ฟาดไปครับ มาทีมาทีลุงลุงขอลุงหน่อยแสงสีลุงโอเค โอ้โหเรียบร้อยครับ สคริปต์แดงผมมาได้ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมส่วนที่พี่ดัตหัวหน้าโอเค โอ้โหเรียบร้อยครับครั้งสุดท้ายนะมาการันตีครับ โอ้โหไม่น่ารอดอ่ะ <laughs> โอ้โหครั้งสุดท้ายนี้แบบไม่มีอะไรให้ลุ้นน่ะ โอเคเรียบร้อยครับ ครบเรียบร้อยนะครับการันตีแรกมาเดี๋ยวผมเอาเป็นยางามิก่อนแล้วกันนะเพราะว่า <laughs> พี่เทอรี่เนี่ยออกมาเยอะแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเปิดจนถึงครึ่งทางนะครับอีก300นะไปต่อเลยครับ เอาจริงขออีกสักตัวนะครับอีกสักตัวเทอรี่นี่โอเคแล้วนะสำหรับ collabo KOF รอบนี้นะครับ skip แดง โอเคครับ โอเคโอเคมาแล้วได้โปรดได้โปรดเทอรี่ครับเทอรี่ พี่เทอรี่มาหน่อย ได้โปรดได้โปรดเทอรี่เทอรี่เทอรี่ไม่เทอรี่ก็เอาเคียวนะครับเคียวตอนนี้เนี่ยมูลค่าเท่ากับเทอรี่1ตัวนะ ฟาดไป เอามา2เลย3ก็ได้ครับไม่โลภไม่โลภไม่โลภนะ3ตัว โอเค2ครับ มีตัวสุดท้ายตัวหนึ่งนะว่า โกเทอร์เคียวนะครับ น้องกีล่าแล้วก็ น่าจะเป็นเทอรี่โบกาดนะผมว่า
もう休んでいいんだ。
<laughs> คิงเขียว
うん。
ตัวที่2โอ้โห rate pick up ก็ไม่พลิกมาทำไมเนี่ย เหลืออีกตัวน่าจะอยู่ตัวสุดท้ายเลยครับมา อัศวินศักดิ์สิทธิ์ลูน จูโดครับ จีเลียนใกล้แล้วมั้ง อันต่อไปเปล่าอ่ะยังไม่ใช่นะครับไทซู แล้วก็น่าจะเป็นเทอรี่โบกาดอ่ะยัง <laughs> ยังนะ ตัวต่อไปแน่ๆจริงๆเทอรี่โบกาดมันต้องมาครับอันนี้แหละ
私の勝ち。
วาตาชิโนคาชิ โอเคครับสองเกลือนะอันนี้เรียบร้อย อย่างน้อยขออีกสักตัวเหอะ สวนไปโอ้โห เดี๋ยวพี่ดัดแรงหมด สีทองครับไปเลยนะ เหลืออีกเท่าไหร่2รอบป่ะ2รอบหมดแล้วนะ ไม่ใช่2รอบรอบสุดท้ายครับมา ขอปีสวยๆ โอ้โหรอบสุดท้าย บิน โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยไม่เป็นไร เรายังเหลือตรงนี้ให้ลุ้นครับโอกาส 50% นะไม่พูดเยอะกดเลย เรียบร้อยครับเทอร์รี่โบกาดนะครับเกตโตเย้ โอเคก็สำหรับ Gacha วันนี้นะครับถือว่าไม่แย่มากนะอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอีโอลีนะครับสีเขียวนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมได้อีโอลีนะครับอันนี้มาจากการันตีนะครับ1ตัวกับอีกตัวนะครับเทอร์รี่เนี่ยรู้สึกว่าได้มา3ป่ะ โอเค3 นะครับ
手合わせ願おうか。
ulti 3 พอดีเลย ก็อัพไปเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวอัพได้แค่3แต้มเองเหรอเนี่ย <laughs> เลเวลไม้ตายอัพทีได้3แต้มนะเพื่อนๆ โอ้โหโคตรน้อยครับ โอเค ก็สำหรับเทอร์รี่เนี่ย ผมยังเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะต้องเปิดอีก300เพชรนะก็ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องลุ้นนะว่าจะได้เทอร์รี่เพิ่มหรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่างน้อยนะครับต่อให้เกลือเนี่ยเทอร์รี่ของผมเนี่ยขั้น4แน่นอนนะเพราะว่าผมสามารถเลือกได้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิป Gacha วันนี้เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับตู้ Gacha รอบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเปิดนะครับผลประกอบการเป็นยังไงเนี่ยเขียนมาบอกเขียนมาเล่าผมบ้างนะผมก็อยากรู้นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเกลือหรือเปล่านะครับโอเคก็คลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะครับสำหรับรีวิวพี่เทอร์รี่โบกาดเนี่ยเดี๋ยวมีออกมาแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。